พวกเรามาเข้าสู่ ระบบปฏิบัติการทางจิต META Tune Warp Drive Experience ด้วยการโปรแกรมจิต หรือทำสมาธิ แบบ เรียบง่ายพร้อมๆกับผมนะครับ เริ่มต้นจากการทำสมาธิ ด้วยการมีสติ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความรู้สึก ตัวอยู่ตลอดเวลา ใช้หัวใจที่มันสงบสุข ใช้ความรู้สึกที่มีชีวิตชีวา ใช้จิตวิญญาณ และความรู้สึก ที่เราตื่นตัวหรือตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา อยู่กับลมหายใจและทำสมาธิพร้อมๆกับผมณ บัดนี้ครับ รู้สึกถึงลมหายใจ ที่ละเอียดอ่อนและปราณีต สัมผัสความรับรู้ ของจิต ที่มีความรู้สึกตัว ทั่วพร้อม มันเป็นกระบวนการ ที่จิตใต้สำนึกของเรา กำลังสัมผัสกับพลังอันยิ่งใหญ่ ของชีวิต ที่เกิดขึ้นจากการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ สมาธิหรือโปรแกรมจิต ที่เรากำลังอยู่กับ สติสัมปชัญญะ อยู่กับลมหายใจ ท่ามกลางธรรมชาติ และอ้อมกอดของ ขุนเขา สายน้ำ และความสงบ ที่เกิดขึ้นจากจิต ที่ทรงพลัง ทำให้เราสัมผัส กับกระแสธารของชีวิตที่ลึกซึ้ง มันคือความมุ่งมั่น มันคือความปรารถนา ที่จิตวิญญาณของเรา กำลังตื่นเบิกบาน กำลังมีชีวิตชีวา ตอนที่คลื่นสมองของเราเข้าสู่สภาวะอัลฟา ซึ่งมี ความถี่ประมาณ 7-9 เฮิรตซ์ เราจะรู้สึกถึงความสงบ เราจะสัมผัส สู่ความตื่นรู้ภายใน จิตของเราจะมีความเบิกบานมีความ ปราดเปรื่อง และเมื่อสมองเข้าสู่สภาวะที่พลิกขั้วเป็นแกมมาเวฟที่มีความถี่ประมาณ 30 ถึง 60 หรือ 70 เฮิรตซ์ นั่นหมายถึงความกระปรี้กระเปร่าความกระตือรือร้นความมีชีวิตชีวาจะเกิดขึ้นกับเราอย่างไร้ขีดจำกัด และกระบวนการนี้ล่ะ ที่จะทำให้เราสามารถค้นพบ สูตรลับของความสำเร็จ ค้นพบอัลกอริทึมหรือวิธีจัดเรียงความคิดหรือกระบวนการทางจิต สู่โอกาส และความสำเร็จ ที่ ไร้ขีดจำกัด มันคือการเข้าถึงสมาธิเข้าถึงการโปรแกรมจิตที่ ทรงพลังที่สุด ลองสัมผัสกับความรู้สึกผ่านลมหายใจ และความรู้สึกตัวพร้อมๆกับผมอีกครั้งหนึ่งในขณะนี้ แล้วเราจะรู้สึกถึงความคิดที่มันกำลัง เปล่งประกาย ของความซาบซ่านของความมีชีวิตชีวาของความปราดเปรื่องดุจดังอัจฉริยะ ที่เกิดขึ้นจากการทะลุทะลวงเข้าไปในระดับของ โลกเสมือนจริงหรือ Metaverse ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อความสำเร็จ ความมั่งคั่งร่ำรวยหรือการใช้กฎแห่งจักรวาลผ่านการโปรแกรมจิตซึ่งเราจะ อยู่กับความสงบใช้ความสงบเพื่อตื่นรู้หรือจุดไฟ ให้จิตวิญญาณเราลุกโชนขึ้น นั่นคือกระบวนการของการค้นพบ พลังอำนาจอันลึกลับของชีวิต ที่เราทุกคน จะสามารถสัมผัส และรู้สึกได้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกับผมเราเข้าสู่กระบวนการของการ จูนจิตแบบ META Tune Warp Drive Experience กันอีกครั้งหนึ่ง ความสงบ ที่จิตของเรา จะรู้สึกได้ผ่านลมหายใจ ความรับรู้ของสติ สัมปชัญญะที่เกิดขึ้นจาก ความว่องไวของจิต ที่รู้เท่าทันความคิด ที่มองเห็นกระบวนการของความคิด จนถึงการ สแกน หรือการเจาะลึก เข้าไปสู่ วิธีการ ที่จะทำให้เราค้นพบความสำเร็จอย่าง ไร้ รอยต่อ ความสำเร็จแบบ High Speed ความสำเร็จแบบ ติดอาวุธ ทางความคิด ติดอาวุธทางจิตวิญญาณ ที่เราเรียกว่าการ จูนจิตแบบ วาร์ปได้ ตอนที่เราวาร์ปได้ทางจิตคือความสงบที่เกิดขึ้นจากพลังงาน พลังจิต พลังของสติปัญญา พลังของความรู้สึกที่เราเรียกว่า positive thinking สงบ รื่นรม เบิกบาน มีชีวิตชีวา และตื่นรู้อย่างแท้จริง เราเข้าสู่ระบบของการจูนจิตพิเศษนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆ ที่พวกเราทุกคนสามารถฝึกพร้อมกับผมในขณะนี้ แค่เราเข้าถึงความรู้สึก ของลมหายใจ ความรู้สึกของความมีสติ ที่มันตื่นตัว ที่มัน awake ที่มัน wake up ที่มันพวยพุ่งออกจากหัวใจของเรา เราก็จะรู้ว่าวิกฤตของโลก คือโอกาส ที่เรากำลังค้นพบทางเลือกใหม่ ของชีวิตสู่ความสำเร็จ ที่คู่ควรกับเราที่สุด เริ่มต้นสู่ความ รับรู้ เริ่มต้นจากการเติมเต็มชีวิต ด้วยการบันทึก ประสบการณ์แห่ง ชีวิต ด้วยการบันทึกกระบวนการแห่งชีวิตที่ล้ำเลิศจากการค้นพบวิธีการที่เลิศล้ำ ด้วยการจูนจิตหรือ META Tune Warp ได้ Experience ซึ่งเรากำลังเรียนรู้ประสบการณ์นี้พร้อมกับผมสงบสยบเคลื่อนไหวใจที่ทรงพลังเราจะได้รับความรู้สึกหรือความคิดที่เหนือกว่า และเมื่อเรามีเป้าหมายหรือปณิธาน The Power of Intention ที่ชัดเจน เราจะรู้สึกถึงพลังแห่งความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัด เราจะรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ หรือความอิ่มเอมของชีวิต ที่เกิดขึ้นจากหัวใจของเรา ที่เกิดขึ้นจากสติสำนึกรู้ ที่เกิดขึ้นจากมโนสำนึก ที่เกิดขึ้นจากอัลกอริทึม ของการมองเห็นความจริงที่เหนือกว่าในระบบของการทำงานของ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึก ซึ่งวิธีการนี้ล่ะเป็นวิธีการที่เราจะโปรแกรมจิตได้ อย่างง่ายดาย รู้สึกถึงความสำเร็จรู้สึกถึงสิ่งที่เราปรารถนาพร้อมกัน ด้วยการ สัมผัส กับ ประสบการณ์นี้พร้อมๆกับผม ขณะที่จิตวิญญาณของเรา กำลังเข้าถึงความสงบ กำลังเข้าถึง ความรับรู้ที่ลึกซึ้ง เราจะสัมผัสกับพลังอำนาจอันลึกลับของชีวิตได้อย่างง่ายดาย และตอนที่เราโปรแกรมจิตถึงความสำเร็จ หรือรู้สึก ถึงเครือข่ายชีวิต หรือธุรกิจ ที่เรากำลัง ขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ มันจะกลายเป็นผลลัพธ์ ที่เกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย และแน่นอนวิธีการที่ล้ำเลิศมันจะเกิดขึ้นจาก จิตที่มันปิ๊งแวบ ที่พลัน ก็เกิด ความรับรู้ ขึ้นอย่างฉับพลัน เป็นการรับรู้ว่าเราจะใช้ วิธีการแบบไหน ที่จะดึงดูดความสำเร็จ ที่จะดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย หรือที่จะใช้ชีวิต ในแบบของคนที่โชคดีซึ่งคู่ควรกับเราที่สุด กระบวนการนี้แหละคือการต่อวงจรที่เราเรียกว่า META Tune Warp Drive Experience ซึ่งจะมันเป็นเคล็ดวิชา ที่พวกเราจะต้องมา ต่อวงจรกับผม แบบตัวต่อตัว ฝึกกับผมในถ้ำคริสตัลแห่งนี้ ที่เป็นถ้ำที่จำลอง หรือเนรมิตมาจากถ้ำลึกลับบนเทือกเขาหิมาลัย และในขณะเดียวกันพวกเราสามารถจูนกับผมได้ทางออนไลน์ทั่วโลก สามารถจะสื่อสารกับผม ผ่านกระบวนการของการเรียนรู้ร่วมกันในระบบปฏิบัติการพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรของการ จูนจิตที่เราเรียกว่า META Tune Warp Drive Experience ซึ่งพวกเราสามารถเข้าสู่การฝึกฝนนี้ได้ ด้วยตัวเอง ซึ่งผมจะดูแลและ ให้คำแนะนำหรือถ่ายทอดกระบวนการทางจิต อย่าง สุดหัวใจ ให้กับพวกเราทุกคน เราเข้าสู่การต่อวงจรพิเศษนี้อีกครั้งหนึ่ง ในขณะนี้ เชื่อมโยงเข้าไปสู่ ความแน่วแน่ ความตั้งมั่น และความรู้สึก ที่จะเชื่อมโยงไปสู่ ความสำเร็จที่เราปรารถนา หัวใจที่มันยิ่งใหญ่ และทรงพลังเท่านั้น ที่จะทำให้เราสามารถดึงดูดความสำเร็จอย่างไร้ขีดจำกัด ความสงบเยือกเย็น ความสุขุมรอบคอบ ความรักและความจริงใจ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะ เอาชนะ บททดสอบ หรืออุปสรรคนานับประการ ได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย กระบวนการนี้ จึงเป็นวิทยาศาสตร์ ที่ว่าด้วย พลังงานชีวิต ว่าด้วยปรัชญาของความสำเร็จ และทำให้เราสามารถค้นพบ ศักยภาพ ที่ยิ่งใหญ่ที่มีอยู่ในตัวเราเอง เราจะรู้สึกถึงความมีชีวิตชีวา เราจะรู้สึกถึงความตื่นเบิกบาน เราจะรู้สึกถึงความรื่นรม ถึงความสนุกสนาน ถึงความคิดสร้างสรรค์ ถึงความรับผิดชอบ ที่เรามีต่อชีวิตของเราและผู้คนบนโลกใบนี้ และที่สำคัญ คือเราจะสามารถที่จะค้นพบ อัลกอริทึมหรือวิธีการแห่งความสำเร็จ ที่สลับซับซ้อน ได้อย่างแยบคาย ทะลุทะลวงโลกเสมือนจริงหรือ Metaverse สู่ความจริงที่เหนือกว่า คือการ บรรลุถึงความสำเร็จ ได้อย่างรวดเร็ว และ ยั่งยืน ค้นพบความสุข ที่เกิดขึ้นจาก อำนาจอันลึกลับของสติปัญญา ค้นพบชีวิตที่แท้จริง ที่เราเป็นผู้เลือก ลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวเอง และนี่คือกระบวนการของการจูนจิตในโลกยุคใหม่ เข้าถึงกระบวนการแห่งการ เปลี่ยนผ่าน ชีวิตของเราสู่ วิถีชีวิตใหม่ New Normal การค้นพบปรัชญาและกระบวนการของชีวิต ที่ทำให้เราสามารถ ใช้ชีวิตทุกๆลมหายใจหรือทุกๆวินาที บนโลกใบนี้ ได้อย่าง ไร้ขีดจำกัด